ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Young Journey อีกครั้งหนึ่งนะคะเอ่อวันนี้เนี่ยก็เป็นตอนต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ถ้าใครทำงานอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะงานที่ทำเนี่ยมันเริ่มจะไม่ใช่ละหรือว่ามันมี offer อันใหม่เข้ามา หรือว่ามีประกาศงานใหม่ที่เราสนใจแล้วอยากจะย้ายเนี่ย วันนี้เราก็จะทำวิดีโอเจาะลึกมาอธิบาย แล้วก็มาพูดคุยกันว่าจะย้ายงานดีไหมนะคะ ย้ายหรือไม่ย้ายดีดูจากอะไรนะคะเอ่อจะให้ฝนกับเอิร์ธนะคะมาช่วยเล่าประสบการณ์ แล้วก็แชร์นิดนึงว่าเรามี framework หรือวิธีการคิดยังไงดีค่ะ
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ให้เอิร์ธเริ่มก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ จริงๆคิดว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนถามตัวเองอยู่เสมอๆนะครับ เพราะเวลาเราทำงานไปเรื่อย เราก็จะเห็น job posting หรือว่ามี recruiter ติดต่อมาหรือมีเพื่อนๆมาชวน เราก็จะถามตัวเองว่าเราอยากย้ายหรือไม่ย้ายดี ซึ่งเอิร์ธคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสุขกับงานที่ทำอยู่ เราก็ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เราเรียนรู้เรารู้สึกแฟร์อยู่เนี่ย ก็อาจจะไม่ก็อาจจะค่อนข้างเคลียร์ว่าไม่ได้อยากย้ายนะครับเพียงดังนั้นเนี่ย คำแนะนำก็คือว่าเอออยากให้เราถามตัวเองว่าเราอยากย้ายงานเพราะว่าอะไรอะไรคือเหตุผลจริงๆ ตัวอย่างก็คือว่ามีมีคนมาปรึกษาเยอะ
อืม
สมมติเขาบอกว่าทำงานบริษัทนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วอ่าเป็นสาย strategy นะครับ data analytics แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะอยากทำงาน marketing แล้วมีเพื่อนมาชวนบริษัทชื่อดังจะไปดีไม่ไปดีนะครับซึ่งซึ่งตอนแรกก็ฟังดูเหมือนเออคืออยากเปลี่ยนสายงานไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับพอเริ่มถามคำถามไปเรื่อยๆเริ่มซักไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เพื่อนคนนี้เนี่ยมาทำงานสายสาย strategy เราต้องทำงานกับ Data กับ Excel เยอะมาก ซึ่งมันไม่ได้เป็นจุดแข็งของเขานะครับเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เก่งด้านการสื่อสารมากกว่านะครับแต่ว่าเขามาทำงานนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะฝึก skill นี้ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเร็วไปไหมเพราะเพิ่งเริ่มงานมาได้ สามสี่ เดือนนะครับแต่ว่ารู้สึกเครียดมากเลย
อืม
อ่าอ่าอันนี้ก็เลยพอถามคำถามแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาไม่ได้เป็นเรื่องการเปลี่ยนสายงานไปทำงาน marketing นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแรงผลักดันออกจากที่ทำงานปัจจุบันว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ฟิตกับองค์กร หรือว่าฟังก์ชันที่เราทำเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับจุดแข็งของตัวเองอ่าอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งหรือว่าตัวอย่างของเอิร์ธเองก็คือว่าตอนที่ ดูว่าอยากออกจาก Google เราเนี่ยเราก็มานั่ง reflect กับตัวเองว่าทำไมถึงอยากออกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเป็นบริษัทในฝันอย่างมีมีคลิปที่เราเคยเคยแชร์ไปแล้วกับกับฝนกับก้อยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับสำหรับเอิร์ธเองเนี่ยตอนนั้นพอมานั่งทำความรู้จักตัวเองแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรามองหาตอนนั้นก็คือว่า เราอยากไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อ่าฟังก์ชันหรือว่า industry ที่หลากหลาย เพราะว่าเราอยากได้ประสบการณ์ที่หลากหลายในช่วงนี้ของช่วง career เรานะครับอันนั้นก็ทำให้เราชัดเจนว่าโอเค
อืม
อยู่ที่ Google จะตอบโจทย์ไหม ถ้าเกิดไม่ตอบโจทย์แล้วเนี่ยงั้นเราก็ไปหางานใหม่ ครับก็คืออยากอยากให้เราถามตัวเองแล้วก็ให้รู้เหตุผลจริงๆนะครับว่ามันมันมี push กับ
อืม ค่ะ อืม
pull factor เนาะเอาง่ายๆก็คือ push ก็คือว่ามันมีแรงอะไรที่ผลักเราออกจากที่ที่เราอยู่หรือเปล่า
อืมอืม
ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยอมรับหรือรู้ตัวนะครับ pull ก็คือว่าโอกาสที่มาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่แบบดีมากหรือตรงมากใช่มากเลยหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันไม่ได้เป็นโอกาสที่ดีขนาดนั้น
อืม
แต่ว่า เรามีมีอะไรดันเราออกไป
อืมค่ะซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยเราเสริมจากมุมเอิร์ธนะแบบข้อ build on ที่เอิร์ธพูดไปล่าสุดคือเรามองว่านอกเหนือจากคำถามว่าย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยเราอาจจะต้องถามตัวเองด้วยว่าโอกาสเนี้ยมันมีมัน worth it สำหรับเราที่จะย้ายหรือเปล่านะคะมันมันเหมาะหรือมันคุ้มค่าหรือว่าถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือมันเป็น good move ไหมในการย้ายซึ่งเป็นคำถามที่เราว่าสำคัญมากบางครั้งอาจจะมากกว่าย้ายหรือไม่ย้ายอีกเพราะถ้า move นั้นมันไม่ได้เป็น good move มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องอดทนในการรอหรือเปล่าเพื่อให้มีสิ่งที่มันดีหรือว่ามันเหมาะกับเราเนี่ยเข้ามาจริงๆคือเราอ่ะเจอบ่อยมากเลยโดยเฉพาะในในบริษัทไทยหรือว่าจากประสบการณ์ที่เป็น hiring ของเป็น recruiter ของที่ Google มาก่อนใช่ปะคือเรามองว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ candidate ไทยเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าหายไปเยอะมากจากคนที่ผ่านเกณฑ์ก็คือการคนที่ย้ายงานบ่อยๆเนี่ยแหละสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ที่บอกว่ามันเป็น good move หรือเปล่าที่ต้องคิดเพราะว่าการย้ายงานที่ถี่เกินไปทุกครั้งหลายๆครั้งเนี่ยมันมีผลเสียต่อเรซูเม่หรือว่าโปรไฟล์ของคุณได้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนงานทุกหกเดือนเลยหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนงานเกือบจะทุกปีเลยไม่มีเคยอยู่ที่ไหนได้เกินสองปีเลยคือจริงๆแล้วถึงเวลาค่ะเวลาที่คุณไปสมัครงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนที่เขามาดูเนี่ยเขาไม่มีเวลามานั่งถามคุณว่าเอออยู่หกเดือนเนี่ยคุณเกิดอะไรขึ้นอีกอันนึงย้ายอีกแล้วคุณเกิดอะไรเราไม่มีเวลามาอธิบายเหตุผลสิ่งที่เขาเห็นบนเรซูเม่เราเนี่ยมีแค่เรา งานที่เราทำบริษัทและจำนวนเดือนที่เราทำดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องคิดด้วยนะคะในมุมนี้เพราะว่ามันเป็นผลของ
อืม ครับ
career ระยะยาวว่าเฮ้ยตัวเราอ่ะมันจะไปปรากฏบนเรซูเม่ยังไงและคนอื่นถ้าเขาไม่เห็นเรซูเม่เราเนี่ยเขาจะคิดยังไงว่าสมมติว่าเราเนี่ยงานเนี้ยมันเราย้ายงานทุกหกเดือนเลยแม้ว่าเราจะเป็น
อืม
top performer ก็ตามแต่สิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนี้แล้วเขามามองบนเรซูเม่เราเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคนคนนี้ไม่ทนงานเลยสักที่ไม่สามารถปรับตัวที่ไหนได้เลยเปลี่ยนงานตลอดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำได้ดีจริงๆหรือว่าเติบโตอ่ะคุณก็ต้องโตในที่ที่คุณอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฝนไม่ได้บอกว่าเราจะต้องทนตลอดไปนะกับงานที่เราไม่ชอบคือถ้ามันแบบสุดจนมันกระทบสุขภาพใจสุขภาพกายหรือว่าด้านอื่นที่มันไม่
อืม อืม
fit in จริงๆมันโอเคเลยที่เราจะที่เราจะออกหรือว่าแบบในช่วงเวลาสั้นๆแต่ในเรซูเม่ของเราโดยเฉพาะน้องจบใหม่เนี่ยอยากให้แน่ใจว่ามันมีสักที่อ่ะที่น้องอ่ะอยู่ได้นานหรือว่าอยู่ได้เกินสองปีมันเหมือนแบบการทำแต้มไม่ใช่แบบ
อืม
hop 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 เพราะว่า ต่อไปอ่ะมันจะทำให้การสมัครงานของคุณอ่ะยากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ดังนั้น
อืม
พอมันมองแล้วว่าเฮ้ยมันมีจุดเนี้ยที่เราต้องคิดเนี่ยเราก็เลยต้องดูว่ามันเป็น good move หรือเปล่า ในการมองว่าเป็น good move หรือเปล่าเนี่ยสำหรับฝนเนี่ยหลายๆคนเลยเข้ามาถามพี่ฝนค่ะย้ายงานดีไหมหรือหลายๆคนจะชอบลาออกจากงานไปเรียนต่อดีไหมคะ คุยไปคุยมาไม่ได้เกี่ยวกับงานใหม่ที่ไปทำหรือไม่ได้เกี่ยวกับการไปเรียนต่อ แต่เพราะว่าเราอะแค่อยากจะ escape แบบอยากจะออกไปไหนสักที่หนึ่งนะคะจริงๆแล้วจุดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ฝนนะจะบอกน้องๆบ่อยๆว่าเอาง่ายๆว่าจินตนาการว่าถ้าสมมติวิธีวัดง่ายๆนะว่า
อืม
move เนี้ยเป็น good move หรือเปล่าสำหรับเราก็คือถ้าสมมุติว่าเรายังแฮปปี้กับงานปัจจุบันแล้วมีโอกาสนี้นี้เข้ามา เราคิดว่าเราจะย้ายไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ก็แสดงว่าโอกาสนั้นน่ะมันดีมากเพียงพอไปเลยค่ะ แต่ถ้า เรา ถ้าคำตอบคือถ้าเกิดว่าเราเอ่อแฮปปี้กับงานปัจจุบันแล้วมีโอกาสนี้เข้ามาเราจะไม่ไป อันเนี้ยคุณต้องหยุดตัวเองแล้วนะแล้วมาคิดว่า เอ๊ะโอกาสเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีหรือว่ามันนำไปสู่ความก้าวหน้าของเราจริงๆหรือเปล่า อันเนี้ยก็เป็นพิเป็นวิธีการที่เป็นตัวชี้วัดง่ายๆค่ะ
อืม
เหมือนคล้ายๆกับเรียกว่าของเซลล์อะเวลาที่เหมือนเราไปช้อปปิ้งอะก่อนจะซื้อของเซลล์เราก็ต้องถามว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ลดอะเราจะซื้ออยู่ไหม การเลือกงานก็เป็นเหมือนวิธีการคล้ายๆกันเลย คือต้องค่อนข้างเคลียร์กับตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างต้องระวังมากๆเลยสำหรับน้องหลายๆคน คือเป็นห่วงจริงๆ เห็นน้องแบบเห็นแคนดิเดตไทยอะ hoppy มากๆจุดเนี้ยต้องคิดดีๆ
อืม
แล้วก็ต้องต้องสลับอะว่าถ้าเราสั้นบ่อยๆเนี่ยบางอันมันอาจจะต้องอดทนให้อยู่ยาวละมันเป็นคล้ายๆกับเอ่อเกรดหรืออะไรต่างๆ
อืม
แบบที่เหมือนก้อยเคยบอกว่าบางทีมันติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะคะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยแต่ถ้ามันต้องอยู่ต่อทำยังไง
อืมครับ
ก็แนะนำกลับไปดูวิดีโอ อยากลาออกแต่ออกไม่ได้ทำยังไงดีนะคะ เราถ่ายอินวิดีโอเก่าเลยก็ไปดูวิดีโอนั้นต่อค่ะ ก็จากฝนก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของย้ายงาน
ครับ
อืม
จะขอเพิ่มเติมจากที่ฝนพูดนิดนึงว่าหลายๆคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่บอกว่าย้ายงานมาแล้วหลายที่ในช่วงเวลาส
อืมั้
นๆนะพี่เอิร์ธพี่ฝนก้อยทำยังไงดีนะครับอันนี้ก็คืออยากอยากให้ลองย้อนกลับไปเนาะว่าตอนที่เราย้ายงานที่เราฮอปมาแล้วหรืออยู่ได้ไม่ถึงปีหรือแค่ปีหนึ่งเราย้ายเนี่ย มันมีแรงผลักดันอะไรที่ทำให้เราออกมาเป็น push หรือเป็น
อืม
pull นะครับเราจะได้เข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น push เนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วซึ่งซึ่งเออคิดว่ามันโอเคมากๆเลยสำหรับเด็กน้องๆที่จบใหม่ที่คืออาจจะเป็นสองสามงานแรกที่เราจำไปแล้วเพราะว่ามันมันเกิดขึ้นไปแล้วเราสามารถทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าอยากให้เรามองกลับไปมากกว่าว่าเราเรียนรู้อะไรจากมันเพราะว่าตัวเองทุกคนฝนก้อยเอิร์ธก็คือถ้ามีความผิดพลาดหรือมีสิ่งที่ตัวเองอ่าได้เรียนรู้จากการทำงาน
อืม
สองสาม ปีแรกที่ถ้าเกิดเราไปทำใหม่ได้ก็คงไม่ทำเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ให้มองกลับไปว่าโอเคเราจำเพราะว่าเรา ทำไมเรา มันไม่ใช่สายงานที่เราชอบหรอ หรือว่าเรามีปัญหากับเจ้านาย เพราะว่าอะไร หรือว่าเราตั้งเป้าหมายหรือความคาดหวังอะไรครับ
อืม
ไม่ตรงกันหรือเปล่า นะครับ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งพอพอเราจำไปแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความเปรียบเทียบที่ที่เอิร์ธคิดว่ามีประโยชน์ก็คือว่าอย่าไปอย่ารับงานใหม่เหมือนเป็น
อืม
rebound relationship นะครับ rebound relationship ก็คือเราเราเลิกกับแฟนกำลังแบบ hurt มากอกหักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะต้องไปเดทคนคนใหม่หรือว่ารีบออกเดทรีบ
อืม
go out เพื่อที่เรารู้สึกว่าเราไม่เราจะได้ไม่ต้องอยู่กับตัวเองจะได้ไม่ต้อง
อืม
down จะได้ไม่ต้องเศร้าแต่เพื่อแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ไป rebound relationship ไปเดทเพราะว่า escape จากจากความเศร้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่ work อยู่ดีมันก็เป็นอะไรที่ชั่วคราวนะครับก็เลยคิดว่ามันจะเป็นมันเป็น
อืม
cycle เนาะสำหรับคนที่อาจจะเคยเปลี่ยนงานออกงานเร็วมาแล้วถ้าเกิดเรารีบกระโดดเข้าไปงานใหม่อีกเนี่ยมันก็อาจจะไม่
อืม
work อีกนะครับเป็น pattern ก็เลยอยาก
อืม
ค่ะ
ว่าโอเคถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเนี่ยก็หยุดพักนะครับเบรกให้เวลากับตัวเอง
อืม
นิดนึงไม่เป็นไรนะครับที่เพื่อเพื่อที่เราที่จะเวลาเราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเราจะได้รู้ว่าโอเค
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยเราเรียนรู้อะไรแล้วเราจะก้าวไปตรงไหนดีเพื่อให้มันยั่งยืน
อืม
อืม
มากขึ้นเหมือนที่ฝนบอกนะเราจะได้ไม่ไม่จำตลอดเวลา
อืมใช่ค่ะก็สองประโยคสุดท้ายที่อยากจะฝากในวันนี้ก็คือหนึ่ง
อืม โอเค
grass is always greener at the other side นะคะคือเป็นกันทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ต้องคิดดีๆแล้วก็ข้อสองก็คือ good things take time ค่ะก็คือสิ่งดีๆเนี่ยมันจะใช้เวลาแต่ว่ามันจะมาแน่นอนดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะอืม
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะฝนกับเอิร์ธ เอ่อ วันนี้นะคะ พวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊าย
สวัสดีค่ะ
ครับ
บาย
บ๊ายบายค่ะ